Feel unique.
ผมรักมาก โคตรคลั่งเลย ผมตาม XMAX มาตั้งแต่ gen แรก ปี สิบเจ็ด ตอนนั้นผมเรียนอยู่ม หก มอเตอร์โชว์เปิดมา XMAX จำได้เลยสีสีดำสีดำเหลือง เฮ้ย สวยว่าอยากได้สั่นนั่งโต๊ะเรียนผมเอ้ยใช่ อย่างเงี้ยเลยฮะเรียนจบมาทำงานทำงานทำงานไปปุ๊บ จนมี gen ใหม่มาปี ยี่สิบสาม ตัวใหม่มาโอ้โหสวยชิบหายเลย ชอบมาก มันดูพรีเมียมจังเลย มันดูเท่จังสวยและเตะตามาก ไฟหน้าเป็นตัว X อีก พอผมดูไฟหน้า โอ้โห ชอบมากเลยตัว X แบบเนี้ยผมยิ้มกว้างเป็นโจ๊กเกอร์เลยครับ อย่างนี้เลย อยากได้อยากได้อยากได้อย่างเงี้ย คนเราเวลามันอยู่ในจุดที่มีความสุขมากๆ ภาพมันจะดูเหมือนกูฝันปะวะ แบบดีใจมาก ผมไม่เคยเปรียบเทียบอะไรกับรุ่นอื่นเลย คือจดจ่อแต่ XMAX อย่างเดียวเลย XMAX นี่ใครจะบอกว่ารุ่นไหนรุ่นไหนดีกว่าผมไม่สน มันเหมือนเราเห็นผู้หญิงสักคนหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเนี่ยคู่แท้เลย เราสามารถคว้าได้อยู่แล้ว ผมก็เลยตั้งเป้าตั้งแต่นั้นมาจดในสมุดบันทึก วันนี้เก็บเงินได้เท่าไหร่ ไม่ว่าเงินในกระปุก เงินในบัญชี ผมก็จะออมออมตลอด ถึงจะเก็บได้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ตาม ขอให้เราได้เก็บ มันขอให้เราได้เริ่มอะฮะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ทุนในการไปดาวน์คันนี้ออกมา เป็นรางวัลชีวิตที่เป็นถ้วยทองคำเลยอะภูมิใจครับ ภูมิใจ มันแบบตอนนั้นน้ำตาคลอได้เลยทั้งๆที่เป็นลูกผู้ชาย มันเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งที่เราเดินทางมาตั้งหกปี มันมันมันอยู่ตรงนี้แล้ว มันอยู่ตรงนี้แล้ว เราสามารถเป็นเจ้าของมันได้แล้ว นั่งปุ๊บ โอ้โหทำไมมันพอดีอย่างนี้ทำไมมันสวยจังวะทำไมมันภูมิใจยิ้มแป้นอย่างนี้เลยครับ ก่อนที่จะมีอ่ะผมฝันถึงตลอดนะ แต่พอเดี๋ยวนี้ไม่ได้เป็นแค่ความฝันแล้ว มันกลายเป็นความสุข <laughs>